ครับสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับกับอาจารย์มดรถแม็กคูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับ มื้อนี้มีรถเข้าใหม่ครับเป็น L4018DT ครับ เดี๋ยวเบิ่งก่อนพี่น้องเป็น DT หรือ AP เนาะ <coughs> เป็น DT ครับผม เครื่องดีเกียร์ดีสตาร์ทติดง่ายครับผม จัดส่งโดย ฟ้าสุรเดชเพิ่นว่า มาจากกันทรม เทิร์นมาแต่ไสพี่ โอ้
มันพึงท่าม
มันเพิ่งท่ามบ่ โอ้รถงามเนาะ <coughs> ดูรอบๆครับ คอนคัดบ่เคยตัดนะครับพี่น้อง อย่างดี4เส้น สภาพ 90% ครับผม พวกซีนพวกหยังกับบ่หัวเด้อพี่น้องเด้อ ผานเป็นผานพ่วนครับ DH225 E Heavy พัดครับผม น้ำหนักดีครับ ไถเขาเด้อครับไถเขาเลิกเด้อครับนี่ แต่ก่อนขี่ไถไงจักหน่อยพี่น้อง ท่อนคัดบ่เคยตัดเด้อครับ เบิ่งชั่วโมงการทำงานครับพี่น้อง อ๋อ 4,000 นิดๆครับ ถือว่ายังสวยงามครับผมชั่วโมงอยากขึ้นไวจักหน่อยครับรถรุ่นนี้เป็นไม้ดิจิตอล หลังคาเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อย ใบดันก็อยู่ 90% ครับ สนใจก็ดูรถได้ที่คูโบต้าศรีสะเกษเราเจริญนะพี่น้อง จะพาชมโรตารี่ <coughs> ไป ถาก่อนโอ้ยไปทางไหนหนอ เอา เดี๋ยวพาชมโรตารี่พี่น้อง โรตารี่เป็น RX 165E นะครับ ใบอยู่ที่ 70% ครับผม พร้อมย่อย สภาพสวยคือเก่าครับ สนใจเขาดูรถที่ใดที่คูโบต้าศรีสะเกษรถเจริญครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จักบาทในเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ